สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาภาษาไทยกันเช่นเคยนะคะ เด็กๆ เราก็จะไปเรียนกันต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะ ก็เปิดทักษะภาษาได้เลยนะคะ วันนี้ง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องของการคัดลายมือนะคะ เด็กๆคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของพระบรมราโชวาทกันอยู่นะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องนำพระบรมราโชวาทนี้คัดลายมือด้วยตัวหวัดแกมบรรจงค่ะ ตัวหวัดแกมบรรจงหมายถึงเขียนด้วยลายมือของเรานี่แหละค่ะ อ่า ไม่ต้องเขียนตามรูปแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ หรือรูปแบบตัวอักษรชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่ให้เขียนตามลายมือของเราเอง ซึ่งเด็กๆจะต้องเขียนให้มันสวยงามด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นลายมือของเราเอง แต่ควรจะเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม เว้นระยะห่างของช่องไฟนะคะ ขนาดของตัวอักษรให้มันเท่ากัน ให้เขียนแล้วสวยงามอ่านออกง่ายนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปเขียนนะคะ เด็กๆมาอ่านพระบรมราโชวาทพร้อมกับคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วอ่านได้เลยนะคะ การรักษาความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย เป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดี และสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้น โดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิตใจสมบูรณ์ด้วย และเมื่อมีสุขภาพสมบูรณ์ดีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ย่อมมีกำลังทำประโยชน์สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองได้เต็มที่ ทั้งไม่เป็นภาระแก่สังคมด้วย คือเป็นแต่ผู้สร้างมิใช่ผู้ถ่วงความเจริญ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดล ณ อาคารใหม่สวนอัมพร วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เวลาเด็กๆคัดลายมือนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงตั้งแต่คำว่าพระบรมราโชวาทจนถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่ต้องนำมาเขียนนะคะ ให้เราเอาแค่พระบรมราโชวาทที่อยู่ด้านบนนะคะ ตั้งแต่คำว่าการรักษาไปจนถึงความเจริญนะคะ มาคัดเนาะ ด้วยลายมือของเรานะคะ อ่า โจทย์บอกว่า ให้คัดด้วยตัวหวัดแกมบรรจงนะคะ ฉะนั้นป หก เอาเป็นแค่ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็พอนะคะ คัดด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เด็กๆทำหนึ่งหน้านะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพการคัดลายมือลงในอัลบั้มชื่อของตัวเองได้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ